หลังจากที่ออกไปสวนค่ะพี่น้อง มื้อวาน ก็เลยไปเห็นสิ่งหนึ่งก็คือว่าความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ ใบไม้มีแต่ฮูเลยค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหนอนหรือว่าเป็นแมงอิหยังที่มากิน ก็เลยไปถามผู้ที่เพิ่นรอบรู้เรื่องเกษตร เพิ่นก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นแมงจีนูนเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ซื้อน้ำส้มควันไม้ค่ะพี่น้องคะ สาวส้มโอก็เลยเอามาผสมกับน้ำค่ะ คันแม่นเฮาสิไปฉีดศัตรูพืชหรือว่าแมลงต่างๆ ก็ให้เฮาผสมน้ำส้มควันไม้นี่ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าอีก 1 ลิตรนะคะ ก็สิฉีดประมาณ 7 ถึง 15 มื้อนะคะพี่น้อง สำคัญแท้ๆ เด้เนาะ ศัตรูพืชนี่ จักมันมาแบบใดแนวใด มันก็เลือกต้นกินนำเด้ค่ะพี่น้องคะ ดีนะที่มันบ่กินต้นบักม่วง ที่มันเน้นกินก็คือต้นบักสีดาค่ะพี่น้อง เกือบทุกต้นเลยมันกิน กินจน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบักเงาะเหลือแต่ต้นค่ะ กินฮอดลำต้นพี่น้อง เอา ไผสิบ่เสียดายเนาะ คนกำลังปลูกใหม่ๆ สวนผู้ใดที่มีปัญหาแบบนี้ก็สามารถที่สิซื้อมาใช้ลองเบิ่งได้เด้อจ้า